สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยินดีที่รู้จักค่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักครับ เป็นร้านอาหารญี่ปุ่น โอ้ นี่มีแซลมอน มีอะไร แต่ใครจะไปรู้ว่าอยู่ในซอยเหมือนร้านอาหารตามสั่งนะครับ แต่จริงๆเป็นร้านอาหารญี่ปุ่น ใครเป็นเจ้าของร้านครับ
เป็นทั้งหมดทุกคนนี่แหละค่ะ
สวัสดีครับ พี่เป็นลูกชาย
ผม
นี่เป็นคุณแม่
ครับ
คุณน้าชื่ออะไรครับ
ชื่อสกรค่ะ
ชื่อเล่นครับ
ชื่อพิกร
นากรเปิดนะครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ ขายมากี่ปีแล้วครับ
20 ปี
20 ปี เป็นร้านอาหารญี่ปุ่น แต่เหมือนกับเป็นร้านตามสั่ง แล้วทำไมถึงตัดสินใจเป็นร้านอาหารญี่ปุ่น แถวนี้คนญี่ปุ่นเยอะเหรอครับ
ไม่ใช่เหรอเขาต้องการขายไม่เหมือนคนอื่น
อ๋อ และได้ผลไหมครับ
ไม่หมด
แปลว่าเป็นที่ลือชื่อเลยว่าถ้ามาซอยพญานาคจะได้กินแบบนี้
ได้
แล้วไปเอาสูต
20 กว่าปีที่แล้วนี่มันไม่มีอ่ะ
รมาจากไหนครับ
แฟนเป็นเชฟทำงานต่างประเทศทำงานที่ญี่ปุ่น
อ๋อ
แล้วคราวนี้พอเขาทำงานอยู่ญี่ปุ่นได้8-9 ปีแล้วเขาก็กลับเมืองไทยพอกลับเมืองไทยก็จะหาอะไรทำอย่างเงี้ย
อ๋อ แล้วลูกชายทำไมรับหน้าที่สานต่อกิจการครับ
วางแผนยึดกิจการอยู่วางแผนยึดกิจการอยู่
วางแผนยึดกิจการ
ใช่ครับผม
เพราะแม่แก่แล้ว
<laughs> ครับผมเลยมาสืบต่อครับ
มี นกรมีลูกกี่คนครับ
สองค่ะ
2 คนและอีกคนหนึ่งล่ะครับ
เป็นคน
เป็นนักกายภาพ
อ๋อ
ใช่ครับผม
คนละทางกัน
เป็นพี่สาวครับผมไปมีครอบครัวแยกเลยแยกออกมา
นกรอยู่บ้านหลังไหนเนี่ย
ในซอยเนี่ยค่ะ
ในสุดเลย
ซอยนี้ทะลุไปได้ปะ
ซอยตันครับซอยตัน
ได้ค่ะซอยตัน
ซอยนี้ไม่มีรถผ่าน
มีกับมอเตอร์ไซค์เยอะเลยค่ะ
โอ้ แล้วเขาออกได้
เนี่ยค่ะก็
ก็เนี่ยครับเขาออกทางเดียว
ตอนที่นครจะมาตั้งร้านตรงนี้กันน่ะ ต้องสื่อสารยังไงคนในซอยยอมให้ตั้งร้านตรงนี้ได้
เราอยู่มาเก่าแก่แล้วก็ถามเขาว่าเนี้ยแล้วแต่ก่อนไม่ใช่ว่าเริ่มมาขายดิบขายดีเลยมันก็ค่อยๆทำค่อยๆมีแล้วแต่ก่อนคือเราเปิดที่อื่นก่อนตามศูนย์อาหาร
อย่างนี้เท่กว่า คลาสสิกกว่า
จะได้เราดูมันใกล้บ้านไงไม่ต้องเดินทางแล้วสมัยก่อนเรา
ไม่ใช่แล้วมันคลาสสิกกว่าด้วย จริงๆ มันดูมันแบบเก๋ดีอะขนาดผมเป็นคนไทยไม่เคยมาผมมาเห็นยังรู้สึกแปลกเลยว่าเขียนว่าร้านอาหารญี่ปุ่น แต่อยู่ในซอยแบบนี้
เพราะว่าถ้าบอกว่าชื่อร้าน Daikatana มันยาก
พี่ชื่ออะไรครับ
มอสครับผม
พี่มอสผมเปิร์นะครับ
ครับสวัสดีครับ
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
ครับผม
นกรยินดีที่ได้รู้จักมาคราวหน้าขอมาอุดหนุนด้วยนะครับ
ยินดีครับ
ดูในโทรทัศน์อยู่บ่อยๆ
โอ้ดีใจจังเลยครับ
เป็นแฟนรายการนะเป็นแฟนรายการอยู่
โอ้ขอบคุณครับ